อย่าลืมกดไลค์กันคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ พัฒนาการตัวละครใน Netflix ก็จะแบบตอนแรกเกลียดกันมาก ตอนท้ายเรื่อง
นี่พวกมึงสองตัวทำอะไรกันน่ะภาพนี้ก็ฮาเหมือนกันนะเนี่ย
เมื่อพูดถึงสิ่งที่น่ากลัวที่สุดที่ข้างเตียงนอนเหรอโอ้ไม่
มันคือเอเลี่ยน
นี่แหละเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเพราะว่ามันคือเอเลี่ยนจากพะเยาไปเมกา
เมกาก็แค่หน้าปากซอยอะน้องๆ
ผมที่เอาผ้าห่มคลุมขาแล้วรู้สึกปลอดภัยและมั่นใจว่าผีจับขาไม่ได้แน่ๆ
ไม่ได้แดกกูหรอกผีกูรอดแล้ว
ผมก็เคยได้ฟังนะเวลาที่เราห่มผ้าไม่สุดขาแล้วมันจะมีผีมาจับขาพ่อแม่ผมเล่าให้ฟังบ่อยๆอันที่จริงมันไม่ใช่นะครับพ่อแม่กลัวเราหนาวต่างหากเลยให้เราห่มผ้าให้สุดขานะครับผมเวลาทำอะไรที่โคตรถนัดแต่คราวนี้มีคนดูอยู่ด้วย
เขินกันเลยทีเดียว
สวัสดีครับ
วักทำไมอะ
วักให้เธอไลค์ไว้ให้เธอรักไง
มุกนี้ดีจังขอไปเล่นกับแฟนนะ
<laughs> เขาไม่แฟนแล้ว
วิธีคาบเหรียญ10 บาทเหรียญ2 บาท1 เหรียญเหรียญบาท3 เหรียญและเหรียญ5 1 เหรียญเท่ากับเหรียญ10 บาทยังไงล่ะ
ผมขยับรูปใน Word 0.000001 มิลลิเมตรข้อความภายใน Word
พวกกูพร้อมใจที่จะกระจายกันไปอยู่คนละบรรทัดละเพื่อน
ผมตอนเด็ก
เอาไอ้แม่เจ็บขาไม่เป็นไรนะลูกเดี๋ยวแม่เป่าที่ขาให้ หายยังลูกหายดีแล้วครับ
ความรู้สึกของหมอเมื่อรู้จักคำว่าโรงพยาบาลไม่แม่ลูกสองคนนี้เมื่อคุณรู้สึกขี้เกียจแต่คุณต้องไปล้างจาน
กูอยากนอนดูการ์ตูนแซ่บๆแต่กูต้องมาล้างจานเนี่ยนะ
อะไรมันจะขี้เกียจเบอร์นั้นวะ The Avenger
กูว่าคนติดซองใส่ของเล่นเนี่ยมันคงไม่ได้ดูหนังอเวนเจอร์มาก่อนมั้งมันก็ไม่แปลกหรอกดูแบทแมนกูดิกลายเป็นเดอะแฟลชไปละ
คุณครู
นักเรียนต้องวาดในใบงานให้สวยงามนะ
สิ่งที่ครูวาด
ที่มึงวาดนี่ครู
นี่คือคอมพิวเตอร์วันธรรมดานี่คือคอมพิวเตอร์วันอยู่บ้านคนเดียวสิ่งที่ผู้ชายเท่านั้นที่จะเข้าใจนะครับ <laughs>
ในภาพนี้คุณเห็นอะไรแปลกไป ทำไมฝักบัวมันเป็นที่ฉีดตูดวะ DIY ไม่ใช่เรื่องยากจริงๆ
เมื่อคุณเห็นโฆษณาออฟตัส
แว่นท็อปเจริญดีมากๆเลยครับสักหมัดไม่ไอเด็กเปรต
เมื่อธานอสเปลี่ยนอาชีพ
ธานอสมาเล่นการ์ดยูกิแล้วเหรอเนี่ยนี่สินะศึกสงครามการ์ดเกมแห่งจักรวาลจินตนาการสำคัญกว่าความคิด <laughs> ทุกคนเห็นเป็นอะไรช่วยคอมเมนต์ทีนะครับ <laughs> อย่าคอมเมนต์หยาบๆนะขอร้อง
เมื่อคุณขึ้นสวรรค์แล้วดันเจอเพื่อน
เฮ้ยมึงมาอยู่บนนี้ได้ไงวะเป็นไปไม่ได้มึงขึ้นมากับกูไม่ได้
เฮ้ยใกล้จะถึงแล้วเฮ้ยเอาเฮ้ยเอากลับไปทำไมอ่ะ
ไม่ได้กินหรอกจ้ะนายจ้า
ไอติมตุรกีนี่เองที่คนขายเขาจะไม่ยอมให้ไอติมเราจนกว่าเราจะรำคาญนะครับผม
ตู้คีบตุ๊กตาแห่งหนึ่งโอ้โหสวรรค์ของคนกินทุเรียนเลยนะเนี่ยเดี๋ยวก่อนมันจะคีบขึ้นมาได้ไงวะ
เมื่อได้ทำงานกับคู่เพื่อนสนิท
เขาให้เราทำอะไรนะก็ไม่รู้เหมือนกันวะเพื่อน
ลาซาด้า
Are you ready? What are we doing? What are we doing? จัดรายจากบอกเอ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 แฟตเซลมาแล้วเอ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 นี่มึงก็เอากับเขาเหรอลาซาด้านมฝั่งนี้มีหัวใจนมฝั่งต่อไปต้องมีหัวใจแน่ๆไม่อะมีกล้วยความรักของพวกแกถูกขัดขวางในแคลเซียมสูงยังไงล่ะ
คุณรู้ไหมว่าในปีคศ 1974 มีชายหนุ่มฝรั่งเศสกระโดดลงไปในสระว่ายน้ำของเขาและเขาก็เปียก
นี่กูจะรู้ไปทำไมเนี่ย
ผู้แข็งแกร่งในอนิเมะผู้แข็งแกร่งในหนังผู้แข็งแกร่งในชีวิตจริง
ทรงพลังไร้เทียมทานถูกกล่าวขานกันลำลือ
ชัดชา number one
ทักแชทไปเฮ้ยมัน on อยู่นี่ว่า
ออนไลน์เมื่อ5 นาทีที่แล้วแล้วกูจะทักมันไปทำไมวะเนี่ย
ห้ามทิ้งขยะบริเวณนี้ฝ่าฝืนมีโทษปรับตามกฎหมายคนทิ้งขยะเพียบความรู้สึกของคนติดป้าย <laughs> กูติดป้ายไปแล้วทำไมไม่ทำตามกู
โอ้เป็นยังไงครับสร้อยคอผมเลดแท้นะครับเลดมาจากกระเป๋าเมียกูนี่แหละขอยืมมาใช้ก่อนนะที่รัก
เฮ้ยเพื่อนคอมนายแรงจังอ่ะนายใช้อะไรเหรอ
คอมฉันแรงเพราะฉันมีแมวยังไงล่ะเพื่อน
ห้ามเขียนโต๊ะ
อ่ะเดี๋ยวอย่างนี้มึงก็ไม่เขียนโต๊ะล่ะ
แปรงสีฟันของเด็กแปรงสีฟันของผู้ใหญ่แปรงสีฟันระดับตำนาน
แปรงสีฟันอะไรไร้สาระเขาไม่ใช้กันแล้วนี่ระดับตำนานต้องใช้นิ้วนี่
อยากรณรงค์ให้เลิกใช้โต๊ะแบบนี้ครับวางอะไรก็ไม่ได้มึงเกิดมาเป็นโต๊ะทำไมเนี่ย
ไม่ใช่วางของไม่ได้นะครับสำหรับผมติดพุงครับตอนเนี้ย
เมื่อท่านชัชชาติพยายามปลอบใจคุณอ่อนหัดอ่อนหัดพวกแกน่ะอ่อนหัด <laughs>
ขออนุญาตลบเพื่อนจากเฟซนะคะ ถ้ามึงลบแบบนั้นมึงได้ซื้อเครื่องใหม่เนี่ย
ผมได้เปิดหน้าข้อสอบพอเห็นหน้าแรก
ช่วยกูด้วยชิทำไม่ได้
เมื่อคุณไม่ให้อาหารแมวได้เวลาจัดการกับไอ้พวกมนุษย์ที่ไม่ทำตามคำสั่งของฉันแล้วล่ะนะเมื่อมีคนทำอะไรให้กินแต่มันไม่อร่อยแต่เขานั่งมองเราอยู่ อร่อย
ต้นมะเขือเทศบวกต้นทุเรียนเท่ากับต้นทุเรศมึงคิดได้ไง
เฮ้ยเพื่อนมึงเลิกทำตัวปัญญาอ่อนได้แล้ว
อ๋อได้
ไม่ถึง5 นาที
เฮ้ยมึงมาดูนี่มึงมาดูนี่พามเป็นไงเพื่อนตลกไหม
กูว่านิสัยของมึงนี่แก้ไม่หายจริงๆว่ะเพื่อนเมื่อสเปคของคุณคือผู้ชายผมยาวโอ้โหในอนิเมะหล่อมากๆเลยในชีวิตจริง
ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่คนนี้
และสเปคของเพื่อนๆเลยครับชอบผู้ชายหรือผู้หญิงแบบไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับเวลาคนมากระซิบข้างหูแต่คุณจักรจี
<laughs> อย่ากระซิบแบบนั้นเจ๊
เมื่อแม่พาเพื่อนของแม่มาบ้านผมสวัสดีเพื่อนของแม่เมินพอเพื่อนของแม่มาบ้านอีกรอบผมไม่สวัสดีเพื่อนของแม่
แกนี่มันช่างไร้มารยาทจริงๆเลยนะเด็กคนนี้เอ้าอะไรวะ
พอเราโตขึ้นเราจะรู้ว่าผู้ใหญ่แบบไหนควรไหว้และไม่ควรไหว้นะครับเมื่อคุณไปเข้าห้องน้ำแต่คุณลืมหยิบโทรศัพท์เข้าไปด้วย กูว่าเวเลย
ไม่มีอะไรทำได้แต่นั่งขี้โง่ๆอย่างเดียว
แต่อย่างน้อยมันก็ไม่ได้เป็น time machine ก็แล้วกันเมื่อเพื่อนของคุณรู้จักคนในโรงเรียนเยอะมากแล้วมันก็ทักทุกคนที่เดินผ่านผมที่เดินตามมัน
นี่มึงเป็นสอสอหรือเปล่าวะเพื่อนนี่มึงรู้จักทุกคนเลยใช่ไหมเนี่ย
เมื่อคุณพูดว่าคะงับเกินปุยมุ้ยความรู้สึกของคุณ ก็ปกตินี่พ่อคุณนามคำแหงกูอยากจะข้ามไปอนาคตเพื่อไปสั่งสอนในเด็กเปรตพวกนี้เมื่อเพื่อนเล่นเกมไม่รอผมมันไม่รอผมเลย
แต่มันเล่นแพ้ <laughs> สมน้ำหน้าไอ้ควายโดนเขางี้โง่ๆ
ปลุกหนูขึ้นมาทำไมคะ
กินยาค่ะ
ยาอะไรคะ
ยานอนหลับแล้วมึงจะปลุกกูขึ้นมาทำเพื่อ พ่อฮะพ่อฮะผมชอบปิกาจูฮะงั้นเหรอลูก และตัวนี้ล่ะชอบไหม กลัว
เมื่อกรมทหารรู้ว่าแมวมี9ชีวิต
ไม่เกณฑ์คนละเกณฑ์แมวดีกว่า
ทั้งห้องที่กำลังโดนครูบ่นผมกับเพื่อนที่เผลอมองหน้ากัน
เพื่อนอดทนไว้เพื่อน
เมื่อ Easy Boy พูดว่า Cyberpunk 2088 ผมที่นั่งอ่านมีมอยู่ Cyberpunk 2077
มันคือมุกน้องๆมันคือมุก
และนี่คือวิธีดูโลลี่ยังไงให้ไม่โดนจับซื้อพิซซ่ามา
ฉันชอบพิซซ่านะไหนดูโลลี่ต่อได้แจ๋ว
หมาแมวบ้านผมตอนกลางวัน
นอนหลับสบาย
หลับเหมือนกันนะหมาแมวบ้านผมตอนกลางคืนมาแล้วลูกจ้าชุดกระที่หนูอยากได้
มันจะเสียงดังขึ้นมาทันทีโอ้ไม่นะเจ้ากล้วยแกจะทำอย่างที่ฉันคิดไม่ได้นะ
สิ่งที่คนอื่นเห็นเป็นฝาหม้อธรรมดาสิ่งที่ผมคิดโลกกัปตันอเมริกาฉันจะไปปกป้องประเทศชาติผู้ชายใช้โทรศัพท์ iPhone เหรอโอ้ยไม่ นี่แหละโทรศัพท์ชายชาตรีผู้หญิง
ไปเข้าห้องน้ำกันเถอะโอเคไปกัน
ผู้ชายไปเข้าห้องน้ำกันเถอะ
หน้าตามีพิรุธนะเนี่ย
นวัตกรรมใหม่ของรองเท้าสำหรับคนไม่อยากให้เท้าเปื้อนเท้าไม่เปื้อนหรอกครับยืนอยู่กับที่เดินไม่ได้ด้วย
งานดี
ผู้หญิงจะเอข้างหลัง
จะเอ๋ใครนะ
ผู้ชายจะเอข้างหลัง
มึงโดนกูแน่
เมื่อคุณยอมรับคำขอโทษของใครสักคนแต่คุณก็ยังงอนเขาอยู่
ขอโทษก็ได้แต่ยังงอนอยู่นะฉันจะไม่ญาติดีกับนายหรอกนะ
เมื่อรุ่นพี่เตะฟุตบอลมุมมองรุ่นพี่โอ้โหเตะอย่างกับทีมชาติมุมมองรุ่นน้องได้เวลาใช้ท่าไม้ตายแล้วเว้ยเดินเตะแข้งสายฟ้าเก้าชายคนนี้พยายามทำให้เรื่องง่ายๆกลายเป็นเรื่องยากๆ
เพื่ออะไรเมื่อคุณบอกว่าบ้านคุณไม่หนาวหรอกโอ้โหผ้าห่ม10 ชั้นนี่ไม่หนาวของมึงเหรอเนี่ยนี่คนในอนาคตเขาไปเลี้ยงนกกันหรอกเขาเลี้ยงครีมไซเบอร์พัง2088ภาษาจีนด้วยเป็นไง made in China
ให้เพื่อนดูมีมแล้วหลอนน่ะขนมปังหน่อยไหม
ขนมปังบ้านมึงน่าจะเดินได้นะเนี่ย
แก๊งคอลเซ็นเตอร์สวัสดีครับถ้าได้รับสิทธิพิเศษมากมายอย่าเพิ่งวางสายนะครับสิ่งที่ผมจะทำ
มึงห้ามกูไม่ทันหรอกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่ได้แดกกูหรอกเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะขนมปังทอดนี่มันคุ้นๆวะหน้ามันเหมือนอ๋อมึงนี่เองที่มึงจะตามหลอกหลอนกูไปทุกที่เลยใช่ไหม
ทำความเคารพ
ทำความเคารพเช่นกัน
เมื่อครูถามว่า
หมูตัวสีอะไรนักเรียน
ผมที่เล่นไมน์คราฟ
สีชมพูครับ
และทุกคนล่ะครับคิดว่าหมูสีอะไรผมคิดว่าหมูเป็นสีชมพูนะครับเนี่ยเหมือนตัวเนี้เลยไม่เชื่อครับ โม ไหนหลักฐานเมื่อรถของคุณยางแบนแล้วแต่เพื่อนของคุณบอกว่ายังใช้ได้อยู่
ใช้ได้อยู่ของมึงแล้วเนี่ยถ้าใช้ไปอีกสัก2 นาทีแล้วก็
เมื่อคุณติดต่อซื้อของแล้วคุณโอนเงินไปแล้วสิ่งที่พ่อค้าจะทำ
ขโมยบายบายจะพวกนางโง่ไม่กูเสียตังค์อีกแล้วเหรอเนี่ย
คนอื่นที่โพสต์ว่าโสดโปรดจีบจีบได้แต่ก็ยังไม่มีแฟนสักทีผมที่อยู่เงียบๆโพสต์แต่มีมดันมีแฟน
ฮะนี่แหละ genius คนฉลาดเขาใช้มีมหาแฟนกันน้องๆ
มันได้เวลาที่ฉันจะเปลี่ยนแปลงโลกนี้ด้วยสิ่งที่ฉันมีนะ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
จงติดกันงอมแงมซะเดี๋ยวก่อนนะภาพนี้มันดูแปลกๆนี่กล้วยมันอยู่ก่อนถนนหรือว่าถนนมันเพิ่งมาสร้างหลังกล้วยเกิดนี่มันบ้าอะไรวะเนี่ยที่นี่ประเทศไทยอะทุกคน
เมื่อหนูดีวิวัฒนาการขั้นขีดสุด
หมาตัวไหนเดินผ่านแถวบ้านกูจะกระทืบมันนี่แหละ
และนี่ก็คือวิวัฒนาการใหม่ของการซ่อมกำแพงใช้เลโก้สิเป็นอะไรที่ต่อตัวกันและสามารถยึดติดกำแพงได้ดีเลยทีเดียว
แต่อย่าไปเพ้อเหยียบนะโคตรเจ็บเลย
วิธีกางร่มยังไงให้ไม่เปียก
นี่กลางรอบทิศเลย360 องศาน้ำฝนไม่ได้แดกกูหรอกและนี่ก็คือการตั้งโปรไฟล์ในยุคอนาคต Genius Cyberpunk 2088
ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ถึง 2,000 ไลค์และดักคลิปนี้ไปถึง 100,000 วิวกันเลยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับขอบคุณ fan art ท้ายคลิปด้วยนะครับ